ถ้าทำธุรกิจออนไลน์นะคะจำเป็นต้องใช้ฟีเจอร์อะไรบ้างใน Canva โอจะอธิบายในส่วนที่คนทำธุรกิจออนไลน์นะคะจำเป็นต้องใช้ ตรงหน้าหลักนะคะ ถ้าเราจะเลือกเทมเพลตทั้งหมด มันก็จะแยกย่อยออกมาเยอะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวโอนะจะใช้แค่แม่แบบ Presentation นะคะ ไว้นำเสนอบทเรียนที่จะสอนนักเรียนนะคะ หรือไว้บอร์ดไว้วางแผนงานในอนาคต วางเป้าหมายเป็นรายเดือนรายปี และการออกแบบเว็บไซต์นะคะสำหรับ sales page ยกตัวอย่างนะคะ ก่อนการเลือกใช้เทมเพลตโอก็จะกดค้นหานะคะ แล้วดูตัวอย่างก่อนใช้เพื่อเทียบกับแบบอื่นๆนะ ถ้าโอเคก็ทำการกดจองไว้ด้วยการกดติดดาวค่ะ ในเรื่องของหมวดหมู่นะคะ โอก็จะออกแบบเว็บไซต์อยากได้แนวแบบ portfolio นะคะ สไตล์ minimalist ก็กดเลือกแล้วนำมาออกแบบ มันก็จะทำให้ได้งานที่เราต้องการมากขึ้นด้วย ที่โอใช้หลักๆนะคะ ก็จะมีการค้นหางานออกแบบจาก Instagram นะ ส่วนตัวโอคิดว่าดีไซน์น่ะมันค่อนข้างเยอะกว่าขนาดไซส์งานอื่นๆ พอออกแบบเสร็จนะคะ ก็ค่อยปรับเทมเพลตเป็นไซส์แบบอื่นได้ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาในการออกแบบมากขึ้นด้วยนะ ตอนแรกๆนะคะ เวลาใช้ Canva เนี่ยเราก็อาจจะไม่เป๊ะไม่แม่นในเรื่องของการจัดวางข้อความ โอก็จะอาศัยนะคะในการใช้ guideline ข้อความและสังเกตว่ามันมีการจัดรูปแบบยังไงบ้างประมาณไหน พอเรานะคะลองมาออกแบบเองมันก็จะง่ายแล้วก็ได้สัดส่วนมากขึ้นด้วยเนาะ เวลาโอเลือกเทมเพลตมาแล้วนะคะ ไม่อยากวางภาพให้มันดูนิ่งๆเนาะก็จะเอากรอบนะคะมาจัดใหม่อีกทีนึง เปลี่ยนภาพเปลี่ยนตำแหน่งทิศทางใหม่นะให้ได้มุมนะคะที่ไม่บังภาพที่เราต้องการจะโชว์ ถ้าเรานะคะจะวางสินค้าแบบโดดๆนะคะ ด้วยสีพื้นหลังธรรมดา มันก็จะทำให้สินค้าเนี่ยอาจจะดูเฉยๆเนาะโอก็จะเลือกพื้นหลังที่ช่วยดึงให้สินค้าเนี่ยดูดีน่ามอง ซึ่งเป็นการเพิ่ม value ให้กับสินค้าดูแพงมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเรานะคะจะเลือกใช้เส้นแล้วก็รูปร่างมาช่วยในเรื่องของการออกแบบนะ Canva เขาก็มีการปรับฟีเจอร์นะคะให้ใช้ได้ง่ายๆ ด้วยการใส่สไตล์เส้นได้นะคะทั้งทั้งน้ำหนักนะคะ เส้นขอบแล้วก็การปรับเซตมุมนะ แล้วก็ยังพิมพ์ข้อความมาใส่เข้าไปได้อีกด้วยนะ เวลาที่โอจะแต่งรูปนะคะ มันก็จะมีบางจุดที่เรานะคะอยากจะปกปิดบางส่วนนะคะ หรือว่าอยากจะได้นะคะภาพที่เป็นลักษณะการไล่เฉดสีพื้นหลังเนาะกราฟิกที่ดีที่สุดสำหรับโอนะคะก็คือ gradient ก็จะมีนะคะบางอันที่มันเปลี่ยนสีได้นะคะ บางอันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ อีกอันนึงนะคะคือการเลือกกราฟิกนะคะตัวอย่างเป็นสมาร์ทโฟน มันก็ยังเลือกนะคะเป็นภาพถ่ายได้ด้วยเป็นวิดีโอด้วย แล้วก็มีเสียงได้ด้วยนะคะ หรือถ้านะคะเราอยากได้สมาร์ทโฟนแบบสกรีนหน้าจอเปล่าๆเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแบบหลายสไตล์มากเลยค่ะ จริงๆนะคะองค์ประกอบใน Canva เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจะเลือก keyword ไหนนะคะ มา search แล้วก็ค้นหาในการออกแบบใช่ไหม ถ้าใครนะคะที่ลงเรียนคอร์ส Canva กับโอนะคะ ก็จะได้ อีบุ๊กนะคะส สองร้อย Keyword Element นะคะ แล้วก็จะมีอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะในคอร์สเรียน หรือถ้าไม่รู้นะคะว่าจะใช้ keyword ไหนนะคะในการค้นหา template เนาะหรือคิดคอนเทนต์ไม่ออกก็มีอีบุ๊กนะคะแจกเป็นโบนัสในคอร์สเรียนด้วยนะ ถ้าใครนะคะอยากจะเข้าไปรู้เคล็ดลับมากกว่านี้นะคะ ในการออกแบบภาพโฆษณา ภาพสินค้านะคะ หรือว่าสื่อโปรโมตต่างๆนะคะ สามารถนะคะดูข้อมูลนะคะหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ